สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมา ชีวิตเราก็จะมีมา ให้ทุกคน มาดูบ้านกันแต่ก่อน เธออย่า อะไรง่ายห้ามทุกคนเข้ามาดูนะมีแค่เพื่อนสนิทเท่านั้นนะ ผมมีแค่เพื่อนสนิทเท่านั้นนะบอกไว้ก่อนโลกก็กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะแต่ครั้งนี้ก็จะบอกว่าเจอแม่ พี่เฟิร์นเนาะไปดูกัน พี่เฟิร์นใช่ไหมพี่เฟิร์น ไป ไป พี่เฟิร์นเหรอ พี่เฟิร์นหรือเปล่าคะ เอ้า ไม่สนใจซะด้วย ไม่ใช่พี่เฟิร์น โอ้ยไม่ใช่แม่พี่เฟิร์นไม่สนใจอ่ะ ไม่สนใจเลย นี่จะบอกว่าเราเดินรอบบ้านกันนะ เสียง นี่ทองแดง ทองแดงทองแดงสวัสดีทองสวัสดีทองแดง สวัสดีทองแดง สวัสดีทองแดง ทองแดง พี่เฟิร์นหรือเปล่านะ ทำไมพี่เฟิร์นไม่สนใจเลยเนี่ย เขาน่าจะสนใจแต่หมาไม่สนใจเลย พี่เฟิร์นหรือเปล่าพี่เฟิร์น พี่เฟิร์น พี่เฟิร์น ไม่ได้นะคือพี่เฟิร์น เดี๋ยวไปหาพี่เฟิร์นก่อนพี่เฟิร์น พี่เฟิร์น มัน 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 นี้ก็ไม่สนใจเลย วันนี้ก็ ไม่ อันนี้มากนะแต่ว่า ก็แค่จะบอกว่าวันนี้แหละ วันนี้ก็เลยเอาไป ขึ้นไปมา คือวันนี้จะบอกว่า ไม่ได้อะไรหรอกแค่จะบอกว่าหลังห้องแดง นี่ห้องแดง ให้มันเต้นดี ไม่ควรออกนอกบ้านเนาะ แล้ว ถ้าเกิดว่าจะทำไงล่ะ ออกเกินไปขนาดนี้เราก็ต้อง วิ่งตามหาก็สิ ตอนนี้เราไม่รดน้ำหวานหวาน ไม่ได้กลัวผิว โอเค แล้ว ยังไงนะ มีแค่นี้ โอเคก็มีแค่นี้นะ พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นอุ้ยพี่เฟิร์น พี่เฟิร์น ไม่ยังไม่หาพี่เฟิร์นแต่พี่เฟิร์น ไม่สนใจ น้อยอ่ะ ไม่ใช่พี่เฟิร์นเหรอ จริงของนี่ เลย นี่ของแล่นนะคะสภาพบ้านของเราโอเค นี่เลยเราก็จะอยู่บ้าน59คลอง5นะคะ นี่คือบ้านของเรา5กับ9บ้าน59ของเรา แล้วมีป้าย เคยทำพัง ดูท่าอะไรนะ หมาทองแดงดีกว่า หมาทองแดงหมาทองแดง หมาทองแดงหมาทองแดงหมาทองแดง หมาทองแดงนี่หมาทองแดงหมาทองแดง หมาทองแดงเฮ้ย แต่ อันนี้ก็คือ นี่ก็โต๊ะส้มกับโต๊ะคัพเค้กใช่ไหมแล้วมีอย่างนั้น แล้วเราก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จะมีเสาธงไทยแล้วก็ มีรั้วหน้าบ้าน จะซูมไปให้ดู นั่น โอเคนั่นไงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือบ้านของเราแล้วมีหมาด้วยมีหมาด้วย นี่ก็จะมีหมาทองแดงฮะแล้วมีประตูบ้านอะไรประมาณนี้ มีชิงช้าด้วยแล้วมีต้นไม้เต็มไปหมดแล้วอย่างนั้นก็จะมีเป็น ที่เราตากผ้า แล้วมีอะไรไม่รู้ห้องครัวไปได้กลัวมาก จะมี นี่ก็จะมีโอ่งมังกรแบบนี้นะ หรือจะไปหาก็ได้นะปั้น59ก็จะบอกว่าคือจะบอกว่า บ้านเนี่ยก็จะเป็น59 59 59แล้วก็จะมีป้ายประกาศคำสีน้ำตาลแบบแผ่นไม้แบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะ ก็จะมี นี่จะมี ถาดสีเขียวก็โอ่งอีกอันนึงโอ่งสีน้ำตาลมีเก้าอี้ด้วย ส่วนข้างในบ้านเนี่ยไม่รู้นะว่ามีอะไรเดี๋ยว ค่อยไปซูมให้ดูให้แต่ว่าก่อนอื่น นี่จะมีสองอันนี้นะคะ แล้วก็มีอันนั้น จะบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ บ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ บ้านก็จะเป็นประมาณนี้แล้วมีจุดจุดด้วย มีจุดกี่จุดเนี่ย1 2 3 4 5 6มีจุด6จุดนะคะ แล้วมีร่มสีเรนโบว์มี แดงแดงส้มเหลืองเขียวชมพูไม่เอาใหม่แดงส้มเขียวเหลืองเขียว แดง แดงส้มเหลืองเขียวฟ้า ฟ้าน้ำเงินม่วงชมพู แค่นี้แหละนะ แล้ว ก็จะมีปานเย็นด้วย ก็จะมีดอกไม้สีชมพูอ่อน ก็จะมีดอกไม้เฟื่องฟ้านั่นแหละ ไม่มีดอกไม้ต้นกล้วย ก็จะมีโซลาร์เซลล์ อ่ะ แล้วก็จะมีอะไรนะ ล้อสองอันนั้น โอเค แล้วจะมีแค่นี้นะบ้านอะ ติดอยู่กับข้างบ้านที่อยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ แล้วจะบอกว่าอันนี้ จะบอกว่าก็คือหรือไปว่ามีพระด้วย มีพระด้วยแฮะ มีพระสีขาวๆ อ่ะ ก็จะมีพวกตุ๊กตานะคะ อย่างเช่นตุ๊กตาหมา หรือเป็นประมาณนี้ ก็เป็นประมาณนี้นะ โอเค มาได้เลย โอ้ย กลัวแล้ว ว้าว โอเค แค่นี้นะคะ จบกันแค่นี้นะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย